สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้จินสิพามากินตำถั่ว ว่าหันคลิปหลุดไปนะจ๊ะจินกินไม่อีกแล้วกินเป็นเครื่องคลิปแล้วพี่น้องก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบหน่อยเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าไปกินกันเลยมีไก่ทอดแล้วก็มีผักเบบี้คอสผักถั่วพูนะจ๊ะข้าวเหนียวนึ่งเองมา แซ่บๆเลยพี่น้อง โอ้โห ตำถั่วตำเองพี่น้อง อื้อหือ ตำถั่ว ไก่ทอด ผักเบบี้คอสกรอบๆเลยพี่น้อง ปลาร้านัวๆเลย แล้วจะจ้าจับแจบน้ำกัน ไก่ทอดซื้อเซเว่นนะจ๊ะ อืม หมูปิ้ง นมสดด้วยอืม สามไม้นะจ๊ะเนี่ย จินซื้อมาสามไม้ แล้วก็มีไก่ทอด คลิปนี้ตำถั่วมันสิหมดเพราะหยัง จินถ่ายไปเลยเครื่องคลิปแล้วโทรศัพท์มัน ตัดไปเลยแสดงว่ามันเต็ม จินก็เลยมาตั้งคลิปใหม่ อืม มันก็เลย น้อยจินก็เลยขี้คร้านไปตำอีก กินมาได้เครื่องคลิปแล้วแม่จ้า อืม เดี๋ยวมันจะเสียคลิปเนาะจินก็เลย ซดน้ำส้มตำออกเลย โอ้ปลาแดกนัวคัก ไก่ทอดก็อร่อยอร่อยเลย อืม ซดน้ำส้มตำเลยพี่น้อง โอ้ย ไก่ทอดอร่อยๆเลย อือหือ ครับ <coughs> ปลาแดกนัวๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยอิ่มเลยพี่น้อง เกือบบ่ได้คลิปมื้อนี้ <laughs> ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปกินตำถั่วปลาร้านัวๆแล้วก็มีไก่ทอดหมูหมูย่างหมูปิ้งนมสดผักเบบี้คอสกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆสุดยอดเลยพี่น้องจังใดจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง จินพาแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย